วันนี้ผมจะมาแนะนำสายประหยัดกับอีกหนึ่งตัวนะครับผมสำหรับรองเท้า Stud Wing WZ 1712 สำหรับดีไซน์รุ่นนี้มาเป็นแบบ New Color เลยนะครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากเลยสำหรับค่าตัวน้องนะครับผมอยู่ที่ 500 กว่าบาทนะครับ เป็นรองเท้าสตั๊ดในระดับเริ่มต้นเลย เดี๋ยวเรามาดูสเปครองเท้ารุ่นนี้กันเลยครับ
ตัว upper จะเป็นหนังสังเคราะห์ PU น้ำหนักเบาเล่นได้สนามหญ้าจริงและหญ้าเทียมเลย
อาจจะนุ่มสู้หนังแท้ไม่ได้แต่ทนมากเลย รายละเอียดดูดีแข็งแรงมากเลยครับ รุ่นนี้เขามี 3 สีให้เลือกกันได้เลยนะครับ เทคโนโลยี soft ด้านในเขาเป็นแบบ honeycomb นะครับผมเป็นแบบรังผึ้งนะเขาจะนุ่มมากๆเลย รองรับน้ำหนัก safety หน้าเท้าได้เป็นอย่างดี
กระชับและนุ่มสบาย
มากยิ่งขึ้น ส่วนหุ้มเอ็นร้อยหวายและส้นเท้าผลิตจากวัสดุหนังเทียมเกรดคุณภาพ ป้องกันเอ็นร้อยหวายได้ดีเลย ส่วนชุดพื้นของเขาจะเป็นปุ่ม FG การดีไซน์ปุ่มเป็นลายสายฟ้า สุดเท่และ balance ตัวได้ดี เป็นปุ่มแบบผสม ที่สามารถเล่นได้ 2 สนามทั้งสนามหญ้าจริงและสนามหญ้าเทียมสำหรับน้ำหนักก็ไม่เบาจนเกินไปนะครับผมพอดีพอดีเลยสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับผมสามารถเข้ามาดูในไลฟ์ได้ที่ Mini Mall Football Club มีโปรดีๆ ให้มากมายกันเลย พร้อมแล้วก็เข้ามาจัดกันเลยนะครับ